สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงเสยนะ ลูกค้าให้โจทย์มาว่า จะตัดเสยปัดซ้ายปัดขวาบางทีก็เสยไปหลังบ้าน เพราะฉะนั้นเราจะตัด ขึ้นมาประมาณสัก กลางหน้าผากนะลูกค้านะ ประมาณนี้นะ
ค่ะค่ะ
ลูกค้าก็ไม่กลัวผมสั้นแล้วตอนเนี้ย เพราะลูกค้าสั้นมาอยู่แล้ว เราก็ตัด
ก็อย่าให้เยอะมาก <laughs> กลัวเป็นผู้ชาย
ครับ ผมจะตัดให้เป็นผู้หญิงครับ
ค่ะ
ตัดไปเลย ตัดตรงๆไปเลย หวีลงมาเลยแล้วก็ตัด ด้านข้างนี่ผมก็คว้านหูไปเลยนะลูกค้านะ
ค่ะได้
ตัวนี้มัน ยาวตัดทิ้งเลย พับหูลงแล้วตัด ตัด ตัด พับหูลงมาแล้วก็ สไลด์ไปออก ตัด ยกขึ้น ด้านข้างเนี่ย จับขึ้นมาเลย2 นิ้วตัดปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ พอยพอยพอย พอยพอย เราต้องยกทุยให้ลูกค้าเลย ไม่ต้องให้ลูกค้าร้องขอไอ้ทรงเสยเนี่ย ยกขึ้นมาเลย ทุยขึ้นไปประมาณทุยกลาง ข้างหลังมันหนาไป รัวเข้าไปเลย ยกขึ้น ตัดไล่ขึ้น มา ช้อนตรงกลางก็ พอยคัตติ้งตัดให้มันซิกแซกเลย คนหัวแบนน่ะก็ตัดประมาณทุยกลางพอเผื่อดัดเผื่อเซ็ตนะ
อืม
เผื่อได้ยกโคนพวกเนี้ย เขาเรียกว่าไดหลอกกะโหลกเอา เซ็ตหลอกกะโหลก คนหัวแบนก็อยากทุย มันเรื่องธรรมดา ช่างใหญ่ก็หัวแบนเหมือนกัน ก็อยากจะทุยเขาเหมือนกัน
ไม่นะคะของอาจารย์ไม่ทุยนะไม่แบนนะ
แบนหัว
ทุยสวยแหละ
ศีรษะผมมาแบน ก็ตัดทรงเอา
อืม
ยกขึ้นมา
ดูมันทุยสวยดี
ตัด ยกขึ้นมา
อยากเรียนซอยผมมาเรียนกับอาจารย์ไหม
<laughs>
ชวนพี่อ๋อมอ่ะ อ๋อมอยู่เฉยๆอ่ะ
ลูกสาวอยู่เฉยๆอ่ะ
ค่ะร้านอีกคนหนึ่ง
ของหลานอีกคนหนึ่ง ก็เมื่อกี้ก็ ลูกสาวจบโฆษณามาก็ตกงานตั้งแต่โควิดเขาบอก
อืม
ก็อย่าเลือกงานนะมีงานอะไรทำก็ทำเถอะ ทำไปเถอะ งานอะไรก็ได้ งานเสริมสวยเป็นอาชีพสุดท้ายก็ได้ ลองไปเรียน ลองไปทำงานส่วน ในสายงานที่ตัวเองเรียนมาก่อน
อืม
ถ้ามันไม่ชอบมันก็เรียนไม่ได้แต่เสริมสวยมันต้องชอบนิดนึง ที่แรกช่างใหญ่ชอบไปไหนช่างใหญ่ก็ไม่ชอบ มันผู้ชายใครมาเรียนเสริมสวย ใช่ไหม <laughs> ก็ช่วงเรียนช่วงปี 40น่ะ ต้มยำกุ้งใช่ไหม ก็จบวิศวะพอตีกันเต็มไปหมดอ่ะ ตกงาน มาเรียนเสริมสวยกันเต็มเลยรุ่นนี้ยังใหญ่เรียนนะ มันก็อะไรไม่แน่นอนอีก
แต่รวยเร็วกว่านะคะเรียนพวกนี้
รวยเร็วคือยังไงครับ
รวยเร็วได้เงินเร็ว
มันน้ำซึมบ่อทรายมันได้เงินทุกวัน
อืมใช่ใช่
มันเป็นเจ้านายตัวเองมันไม่ใช่เป็นลูกจ้างเขา
ค่ะ
ก็เป็นลูกจ้างประชาชนนี่แหละช่างใหญ่ ประชาชนก็มาหาทุกวันแต่มาอะไร มาซื้อความสวย มาเติมสวยเติมฝันเนี่ย เห็นไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย ได้แล้วความทุย ด้านข้าง จะทำยังไง ยกขึ้น ชั้นที่3ชั้นที่2ยกขึ้นเลย หลังใบหูก็ยกขึ้นมา พับหูไปข้างหลังเล็กน้อยแล้วก็ตัดคว้านหูไปเลย เทคนิคคือตัดให้มันชนใบหูพอดีนะ ชนใบหูเนี่ยอย่าไปคว้านลึกอย่าไปตัดลึก ประมาณนี้ พอ แล้วก็ตัด หวีลงมาแล้วก็ตัด พอ ตกแต่งจอนให้มันสลิมให้มันเรียวหน่อย ผู้หญิงก็ต้องมีจอนนะผู้หญิงอ่ะ ต้องมีจอนกับรากไทรอ่ะสองส่วนเนี่ยสำคัญมากเลย ช่างต้องกลับไว้ให้ลูกค้านะ ไม่ต้องให้ลูกค้าสั่งจัดให้เลย ทรงนี้มันสำคัญ ฉีดน้ำหน่อยน้ำเปล่านะ ไม่ใช่น้ำหอม ยกเลย แถวที่หนึ่งขวางเสยนะ ตัดออก ความยาวเหลือเท่าไหร่3 นิ้ว แถวที่สองแถวที่สาม แถวที่สี่ก็โน้มไปข้างหน้าให้เหลืออยู่4 นิ้วนะแถวที่สี่นะครับ4 นิ้วครึ่งยิ่งดี เพราะเราจะทิ้งทุยไปถึงนั่นแหละ ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต ต้องยาวๆหน่อย ยกขึ้นตัด ยก ตัวตัด โค้งนิ้วตามรถศีรษะแล้วตัด ขีบส้มหมุนรอบศีรษะ วันนี้จะให้ผมเปข้างไหน
แล้วแต่อาจารย์
เดี๋ยวแต่ช่าง
ค่ะ
ผมก็เปข้างนี้ก่อนนะ โซคัดเบาๆ ด้านหลังไม่ต้องทำ ทำด้านข้าง กับข้างบนนิดหน่อย ใครไม่ถนัดเทคนิคนี้ ก็ แนะนำให้ใช้อะไร ฟันปลาได้ปลายๆให้จอนมันบาง ให้หน้าจอหลังจอนมันบาง ยกขึ้น ลิฟต์คัตติ้งแล้วก็สับ สับให้บาง สับ ตรงไหนๆก็สับ จอนมันหนาใช่ไหมก็สับออก ตัวที่1 2 3 หน้าถูกคัดเบาๆ ผมใส่โฟมใส่สเปรย์ได้นะ
ไม่ใส่ดีกว่า
ได้มันจะไม่อยู่นะ
เหรอคะไม่เป็นไร
โอเคได้ไปเลย
ชอบ
ครับ ข้างหลังก็ได้ยกโคนปกติเลย ได้ยกโคนย้ำโคนนะ กดๆเลยนะถ้ามันสั้นก็กดๆเลย ใช้แปรงกดๆไปเนี่ย นะไม่ต้องงัดไม่ต้องงัด กดๆกดๆไปเลย ได้ยกโคนไปเลย ก็น่าจะย้อยไหมเลยหรือว่าจะเสยไปเลย
ย้อยก็ได้ค่ะ
ย้อยกันแดดเลยนะกันแดดกันฝนนะ
จ้ะ
ด้านข้างนี้ก็ใช้ปัตตาเลี่ยนเกานิดนึง เจ้า clipper trimmer เกาๆตกแต่งหน่อยนิดนึง ให้มันยาวอย่างนี้แหละมันหวานดี ด้านหลังก็เก็บ เอาหวีดัน ตัดผมย้อนออกนิดหน่อยนะ คือรากไซมันก็เกเรครับเบี้ยวไปเบี้ยวมานะ ก็ปล่อยธรรมชาติเข้าไป แต่ต้องมี มันจำเป็นต้องมีนะรากไซผู้หญิง เกี่ยวๆออกตัดออกนิดหน่อย ข้างบนเนี่ย ยกดู สไลด์ stroke cut ซ้ำ ยกขึ้นมา สไลด์ stroke cut ซ้ำไปนิดนึง ให้ปลายมันพิ้วๆหน่อยมันจะได้ปัดมาข้างหลังได้ พิ้วแปลว่าปลิวไปตามสายลมแสงแดด นะ แปลว่าเสยง่ายอ่ะ ดูแล้วไม่หนาทึบ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าเราจะเอาผมขาวออกสไลด์ผมขาวออกหรือจะสไลด์ผมทองออก หรือจะสไลด์ผมดำออก
หมดพอดีเลยค่ะอาจารย์
<laughs> ไม่เราต้องเหลือไว้หน่อย คือ ให้มันพอดีอ่ะ อย่าบางเกินไปอย่าหนาเกินไปมันกำลังดี ถ้าหนาเกินไปอ่ะมันก็อะไรมันหนักหัวมันไม่พิ้ว ถ้าบางเกินไปก็มันก็โหลนเกินมันไม่มีเนื้อผมไว้ใดไว้ยกโคนพวกเนี้ย นะสำคัญ พอย ดูรูปทรงข้างหลังครับลูกค้า
อืม
เห็นความทุยไหม
ค่ะ
ความทุยอยู่กลางใบหูเนี่ย
อืม
อันนี้คือได ไม่แน่นมากนะเพราะมันไม่มีสเปรย์ มันไม่มีโฟมไม่มีอะไร ไดแบบธรรมชาติให้ดู เปลี่ยนแปลงไหม
ค่ะ
ลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
<chuckles> จุฬาลักษณ์ค่ะ
จุฬาลักษณ์ ถ้าลูกค้าเขาไม่ชอบใส่สเปรย์ใส่แว็กก็ ไม่ต้องใส่นะตามใจลูกค้า นะ เขาไม่ชอบเหนียว
ใช่
ไม่ชอบอะไรเลย
ไม่ชอบอะไรเลย
ชอบสบายๆชอบโล่งๆ
สบายสบายค่ะ ค่ะ
เหมือนช่างใหญ่ช่างใหญ่ก็ใส่นิดๆใส่สเปรย์นิดๆก็พอเข้ารูปเข้าทรงก็ออกจากบ้านเลย บางทีก็ไม่ได้ แต่ทรงเนี้ยไม่ได้ก็สวยอยู่ได้3 เดือนนะขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย สุขภาพแข็งแรงวันนี้ก็ขออนุญาตให้ ลูกศิษย์ FC ได้ชมกันวิธีการตัดซอยทรงเสยลากไซไว้จรนะครับ เป็นทรงมาตรฐานไปตัดผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี นะครับทรงนี้วัยรุ่นก็ตัดได้นะครับก็ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 และ 081-985-6234 นะ จองคิวออนไลน์ก็ได้ที่ Line @KASEM อ่านว่าเกษมนะครับหรือจะจองคิวผ่าน แฟนเพจ Facebook ก็ได้กำเนิดซาลอนนะ ดู ไอ้ จอนดูจอนว่ามันเท่ากันไหมซ้ายขวา ดึง เลยให้มันดีดผมใช้น้ำเปล่าดึงๆนะ มันจะได้ไม่ดีด ข้างหน้าก็จะย้อยลงมาเนี่ย ย้อยลงมา ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน52นะ เขตสายไหมนะครับกทมหาไม่ยากหรอก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะที่ทำให้สวย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
<chuckles>